เราจะไปรับชมกันนะครับ อย่าลืมร้าน Stella Gold Plus นะครับ รับเติมเกมถังซานหรือว่าเกมอื่นอีกมากมายนะครับ มาเติมกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมบอกนะครับมาจาก JAMESMER Studio ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลย เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับเกมถังซานเช่นเดิม วันนี้ผมจะมาสอนทีมถังฮ่าวแบบเจาะลึกกันเลยนะครับ ใครที่เพิ่งจัดทีมนี้นะครับ แล้วยังไม่ดูคลิปแรกเนี่ยแนะนำว่าให้ไปดูคลิปแรกก่อน มันค่อนข้างที่จะยากจริงๆ ก่อนอื่นเลยเราจะไปจัดทีมกันเนี่ย ผมจะให้ดูไส้ในทั้งหมดเกี่ยวข้องกับ damage ในทีมนี้นะครับ ถังฮ่าวเนี่ยกระดูกของมันจะเป็นอะไรก็ได้ที่มองไปทางของได้ ATK สูงสุด คุณจะยัดอะไรก็ได้ที่มันมี ATK ในนั้น และก็ถ้ามีลิง 2 อันก็จะดี ผมใส่ลิงไป 2 อันด้วย และเซตเนี้ยตี้เนี้ยนะครับ ผมจะแนะนำสำหรับคนเฉพาะแขน 6 ดาวเท่านั้นด้วยนะครับ เพราะว่าตี้นี้มันจะ ไปทางของบันทึก 10 ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีเนี่ยมันจะบันทึกช้านิดนึง นะ แต่ก็ทำได้แหละนะครับ แค่มันอาจจะไม่แรงเท่าคนที่มี 6 ดาวด้วยนะครับ เพราะว่ามันไปช่วยฟรี 1 ครั้งเนี่ยมันจะมีการบันทึกเพิ่มให้อย่างที่ 2 ก็คือตัวต่อไปเนี่ยปอไซซีก็จะเหมือนเดิมนะครับ ตามเคยก็คือมีแขน 6 ดาว มี2ชิ้นที่เป็นกระดูกสำหรับที่ 2 อัน แล้วก็กระดูกกาเนี่ยเป็นสายใหม่ อันนี้ 2 ก็ปั้นเท่าที่มีนะครับ ประมาณนี้เลย ผมเลือกกระดูก 2 อันเนาะมาเลยมีติ๊ก 2 อัน ต่อมาถังเฉินครับ แขนเนี่ยใส่ได้นะครับจำไว้ว่าถ้าบอสเป็นตัวเดี่ยว ไม่มีลูกมอนข้างๆที่เป็นแบบมันไม่ตายอ่ะ อันนั้นนะสามารถใช้แขน 6 ดาวได้นะครับถ้าใครมีนะใส่ได้เลย ส่วนที่ผมให้ถอดในเมื่อวานเนี่ยคลิปของเมื่อวานก่อนเนี่ยมันเป็นของคนที่แบบขี้เกียจถอดเข้าออกเนี่ยก็ให้ถอดเลยดีกว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแค่ damage ต่างกันนิดหน่อย ส่วนของถ้าเป็นตี sup เนี่ย monster ที่มีหลายตัว sup ควบคุมอ่ะแนะนำว่าห้ามใส่ เพราะว่าถ้าใส่ไปมันจะไป mark ตัวละครที่เป็นลูกมอนแทนที่จะไป mark บอสนะครับซึ่งมันเสียเวลามากเลย แล้วก็เราไม่ได้ตีลูกมอนเนาะเราตีบอสอย่างเดียว อันนี้จะเป็นเรื่องของการใส่นะครับอ่ะบอสตีเดียวก็เป็นพวกค้อนพวกอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเลย หรือว่าเป็นบอสกิลพวกนี้เนาะต่อมาหัวเนี่ยแนะนำสำหรับคนที่ ยังไม่ 6 ดาวเนี่ยก็ถ้าปั้น 6 ดาวได้ก็ดีเพราะเดี๋ยวเสือมามันก็ใช้หัวเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวตัวเนี่ยจำไม่ได้ แต่ถ้าปั้น 6 ดาวไว้ก็ดีนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยบันทึกฟรีได้ 4 ครั้งเลยนะครับ มันจะให้เกรดเราฟรีๆ3แต้ม 4 ครั้งฟรีทำ loop เนี้ยได้ครบ 10 ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตอนที่เราเก็บ stack กันอยู่นั่นเอง เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบเนาะแล้วก็ใส่ในส่วนของซ้ายขาก็จะเป็นเสียงบูหลง2ข้างนะครับ หรือจะเป็นค้างคาวข้างหนึ่งแล้วก็เสียงบูหลงข้างหนึ่งหรือว่าจะเป็นปีกให้มันครบ 20 ถ้าใครยังตีไม่ถึง 20นะนะครับ ก็เอาให้มันครบไป แล้วก็ไส้ในเนี่ยของผมเนี่ยมันจะเป็นทางของ 180 กับ 300 เนาะกระดูก 2 เนี่ยผมก็ปั้นให้มันขึ้นไปเฉยนะครับ แต่ไม่ได้ปั้นอะไรข้างในเท่าไหร่ อันนี้เฉินผมก็ไม่ได้แบบพลังเยอะเท่าไหร่นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านเองเนาะบางคนมันไปเยอะแล้วนะครับ crit dam อยู่ที่ 954 นะครับ crit rate 300 พอดี นี่ก็ up status ไปทาง crit rate 300 crit dam ก็เอาให้สุดเลยนะครับ แหวนก็เหมือนกัน ปอก็ ATK เหมือนเดิมเนาะถังฮ่าวก็ ATK ม้าน้ำเนี่ย เราจะอัพไปทาง ATK สุดเลย ในส่วนของข้างในของมันนะครับ แหวนเนี่ยจำเป็นถ้าใครสีแดงแล้วนะ สีแดงแล้วเนี่ยจะมีผลมากสำหรับการมี cri dam ในตัวนะครับ ที่เป็นแหวนทั้งหมดเลย ผมทำได้ประมาณ 590 นะครับ บางคนก็ประมาณ 540 30อ่ะมันอยู่ที่กระดูกโดยรวมที่เราปั้นนะครับ มันก็แล้วแต่คนแล้วแต่ ID ว่าเราปั้นนะ sup มาขนาดไหน ขาผมก็ยัดสุด เพราะว่ามันเหลือจากเย่หัวเนาะผมเลยเอามายัดนะครับ ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรไม่ต้องก็ได้นะครับ ถ้ามีมันก็มีส่วนช่วยนิดหน่อย แล้วก็แขนซ้ายต้องเต็มนะครับจำเป็นต้อง 6 นะ ถ้าไม่ 6 เนี่ยมันจะไม่ได้แรงเท่าคนที่มีเนาะ มันสัมพันธ์กับ 4 ดาวด้วยเช่นกัน เพราะว่าเราจะเอา skill 4เนี่ย mark ทุกตัวละครที่เป็นคนละสายกันควบคุม sup ปีกละครนะแยกกันนะครับ มันจะได้ buff cri dam เพิ่มขึ้นนะครับ 100%เท่ากับม้าน้ำที่มีก็คือ cri dam เรายิ่งสูงเนี่ยมันก็ยิ่งแรง แล้ว skill ที่2เนี่ยมันก็เพิ่ม cri dam ด้วยเห็นป่ะครับ ถ้าใครแสนปีนะครับมันก็จะมี cri dam เพิ่มจำนวนเท่ากับ 35% ของ Max HP ของมันนะครับ มันก็เยอะมากเลยนะในส่วนของเพิ่ม cri dam นะดังนั้นเราใส่ cri dam เยอะก็ยิ่งเกรียนนะครับ มันก็ยิ่งเพิ่มเยอะ แหวนเนี่ยผมจะใส่เสียงกวาง 2 ชิ้นนะ ผมก็ลืมใส่เลยนะครับ เสียงกวาง 2 ชิ้นที่เป็นธรรมดากับอันใหม่ที่เป็นแหวน 5 ใหม่นะครับ ก็ใส่ไป 2 อันเลยถ้าใครมีนะ ผมไม่มีผมก็เลยเอา40,000มันยังน้อยไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่จริงใส่ไปก็ดีนะครับ เพราะว่าในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มอะไรแล้วครับ มันเพิ่มแบบลด damage นู่นนี่นั่นเนาะ เดี๋ยวเราไปใส่กันแล้วกันนะ เย่หัวเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ ใส่บุกค่ายกับเสียงกวางก็ได้นะครับ แต่ผมเน้นนำไปทางม้าน้ำเยอะๆเนาะเย่หัวเนี่ยเราจะใส่ทุกอย่างเนี่ยกระดูกเนี่ยที่เน้น ATK ไปเลยนะครับ ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็แต้มก็ไปทาง ATK นะครับ แล้วก็อัพ speed นำม้าน้ำนิดหน่อยเฉย คือตี้เนี้ยมันแล้วแต่นะว่าจะเอาเย่หัวนำหรือม้าน้ำนำอ่ะ มันจะคนละ loop กัน เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังเนาะ ต่อมาข้างในเนี่ยกระดูกของมันนะครับแนะนำว่าให้ขึ้น 1 ดาวให้หมดทุกตัวที่เป็นสาย sup เลยนะครับ 1 ดาว 2 ดาวเนี่ยให้เป็นสายแรกเนาะสายเดิมให้ใส่ที่ม้าน้ำไปเลยนี่เป็นอันเดิม เพราะว่ามันจะเพิ่ม ATK ให้เพิ่มด้วยเห็นไหมครับอัปเกรดแถบลงมือฝ่ายเราแล้วก็จะเพิ่ม damage 20% ตัวละคร ATK สูงสุด 1 ตัว 1 turn มันก็เยอะนะ ตอนจังหวะที่ม้าน้ำมันดึงให้อย่างเงี้ย แล้วก็ผมใส่สีเขียว 2 ชิ้นนะครับ เพื่อเอาผมอัพเต็มด้วยแหละนะครับประเด็นมันอัพเต็มกว่าอันเดิมก็เลยมาใส่ แล้วก็กระดูกกลางเนี่ยก็เอาเป็นแค่ 1 แดง โอเค คงประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระดูกเนี่ยผมก็ใส่แค่ 4 ดาวนะ ที่เป็นเฉพาะของมัน ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไร ถ้ามีคงจะดีนะครับเพราะมันจะเพิ่มสายโจมตีว่องไวเนี่ย 40% เลย พลังโจมตีให้ มันก็ถ้าครบ 30 นะครับ มันจะมีผลเยอะเหมือนกัน ต่อมาจะเป็นแม่มดทะเลนะครับ แม่มดทะเลเนี่ยเราจะใส่กระดูกที่เรามีเหลืออยู่เนาะ ก็ใส่ไปเลยนะครับ จะใส่อะไรก็ได้ จริงๆผมก็อยากจะใส่เป็นมรณะเนาะ ผสมกันนะครับ อันนี้ก็อัพไปแค่1ดาว ผมก็มีแค่นี้แหละ เพราะว่า ปั้นไม่ไหวนะครับแล้วก็อัพไปทาง speed ไปเลยนะ เพราะว่าเราจะให้มัน buff รัวๆ ก่อนจะไปดูเทคนิคการตีนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งไหนไม่ควรจะทำอย่างยิ่งนะครับเราอย่างแรกก็คือถ้าเราใส่สมมุตินะ เราใส่อยากตีบอสใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่แขนไป ถ้าตีพวก sup พวกตีปีกนะครับ นี่
欺骗我的话，
เห็นไหมครับ มันจะไปบันทึกพวกตัวละครที่เป็น monster ตัวเล็ก พวก sup เช่นกันนะครับก็ห้ามใส่แขนถังเฉินอย่างที่ผมบอกไว้นะครับอันนี้คือจุดแรกที่ทุกคนควรจะทราบไว้นะครับสมมติว่าผมบันทึกบอสนะ บันทึกบอส ปั๊บ จังหวะมัน skill เนี่ยมันจะไปตีลูกมอนแทนเห็นปะฮะ ซึ่งการบันทึกเนี่ยมันก็จะบันทึกไม่ได้ให้สังเกตนะครับเวลาตี sup ไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีการเด้งเกจมาให้ฟรีหรือว่า skill cooldown มาให้ฟรีนะครับซึ่งเราไม่สามารถสังเกตได้ว่าช่วงไหนเนี่ยมันจะ cooldown กลับมาให้สังเกต skill กันให้ดีๆนะครับนี่คือหลักสำคัญเลยแล้วก็พยายามนะครับที่จะข่มป่อในช่วงต้นไปเลยเพราะว่าบางที มอนมันทำให้เราไม่สามารถออก turn ได้นะครับเกจหายบางทีนะมันสังเกตได้ยากหน่อยนะครับมันเป็น buff จากของมานาศูนย์ให้สังเกตที่หัวเราถ้าเราเอาคมป่อไปยัดใส่มันเนี่ยมันก็จะเราจะมีเกจมาให้นะครับ ทีมเนี้ยมันจะวน loop ไม่เหมือนกันคลิปที่ผมกำลังลงให้ดูเนี่ยจะเป็นคลิปสำหรับการตีบอสตีบอสพวกคอนมากกว่าซึ่งการตี sup เนี่ยซึ่งมันใช้ได้เหมือนกันแหละมันก็แรงผมว่ามันแรงนะแค่ถ้าใช้แบบรูปแบบอื่นมันก็มีนะครับแบบ เฉินเนี่ยต้องกด skill 2ยาวๆนะในช่วงไหนจะต้องบันทึกระเบิดนะครับแต่คลิปนี้ผมคงไม่ได้เอารายละเอียดตรงนั้นมานะครับก็เอาเป็นว่าเอาแบบรูปแบบตีค้อนไปเลยดีกว่ามันจะง่ายสุดแล้วก็มันก็แรงเหมือนกันนะโอเคก็ไปดูได้เลยครับผมมาแล้วนะครับเรามาลองตีกันดูก่อน เราบันทึกจิ้มที่ตัวหลักนะครับที่เป็นบอส ถ้าจิ้มลูกมอนมันก็จะ ตายก่อนนะฮะ เปิดมาแล้วก็จิ้มตัวของนาดีเพื่อฮิว แล้วกลับมาจิ้มปอนะครับพอมาน้ำดึง แล้วก็เล็งดีๆนะ ดึงไหม2 รอบหรือเปล่ารอบเดียวไม่เป็นไร โอเคนี่ก็รอนะครับ นาดียังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับถ้าเปิดไว้ก็ไม่เป็นไรหรอก จริงๆมันก็คำนวณตามไอ้นี่ได้แต่ผมควรจะปิดนะ มาน้ำดึงเกตให้นะครับปึ๊บ โอ้ได้โล่3ตัวเลย very good แต่อยากให้ถังเฉินมากกว่า <laughs> ถ้ามันให้ถังเฉินก็ดี นาดีออกไปนะครับ ฮิวก่อน เย่หัวฮิว ฮิวฟึบสับมาเย่หัวนะครับ มาน้ำดึงเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลไม่เป็นไร แล้วมาน้ำก็ skill ไว้ที่ถังเฉินนะครับเพื่อให้เฉินมีเกจฟรีบันทึกต่อตอนนี้ไป3แล้ว
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
เย่หัวดึงขึ้นเนาะมาน้ำให้เกจนะครับ ปึ๊บ อันนี้มาสวยแล้วนะ ห้ามพลาดห้ามพลาด บันทึก turn ต่อไป มาน้ำจะต่อไปมันจะดึงใช่ไหมครับ ผมจิ้งเย่หัวฮิวก่อนปึ๊บ ถังห้าว เปิดเลย มันเบิ้ลนะครับดีมาก โอเคเบิ้ลรอบแรกเนี่ยมาน้ำดึงรอบแรกมันจะไม่เบิ้ลเห็นไหมทางเชิญนะ ผมก็เปิดนะครับแล้วก็ ulti แล้วก็เปิดป๋ออันนี้ได้เลยนะครับพร้อมกับนาลี เอายังดีกว่านาลียังดีกว่านะครับ นี่ผมว่าเปิดได้แล้วว่ะ เปิดเลยดีกว่า เปิดป๋อเปิดนาลีให้ครบนะครับ
此方乐土，
เราจะระเบิดไปด้วยกัน
由我守护，轻伤鼻息。
บันทึกก่อนปึ๊บ เห็นไหมบันทึกต่อได้ ทีเนี้ยถ้าเราจะระเบิดนะครับ
沧浪横流，
เดี๋ยวดูจังหวะระเบิดเนาะ
缘情明弦，微影短歌。
นี่เราบันทึกไปก่อน
不要被我的鼻音迷倒了。
เราจะ ระเบิดตอนที่มัน มาน้ำมันดึงนะครับซึ่งผมทำช้าไปนิดหนึ่งเนาะไม่เป็นไรถือว่าผมอยากให้ดูตอนระเบิดแล้วกัน
话
ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับมันแรงแค่ไหน
很伤心的。琴音潺潺，轻伤鼻息。
ระเบิดเลยนะ อุ้ย เห็นไหม จาก 1,700 เป็น 5,000 นะครับระเบิดรอบเดียว
缘情明弦，
แต่นี้ผมทำช้าไปนิดหนึ่งนะครับซึ่ง
微影短。
เราควรจะมือไวกว่านี้นิดนึงเพราะว่าผมอธิบายมันก็ ทำให้เราสมองตื้อไปหน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> สมองตื้อไปนิดนึง
镇海神曲。
ไม่เป็นไร ได้ประมาณ 5,600 เนาะนะครับอันนี้คือแค่ระเบิดครั้งเดียวนะเนี่ย เราดีเลย์นิดนึง คือปุ้งเดียวนี่แรงจัดทั้งเฉินผมมันไม่ค่อยแรงนะ นี่ปกติของทีมผมนะครับ เนี่ยได้ 5,000 นะครับ คนที่เขาตีก็ได้ประมาณ 6,000 เห็นไหม60 ล้านเนี่ย60 ล้านได้ 6,000 อันนี้ได้ 20,000 โหอันนี้พลังเขาไปคนละโลกแล้วนะ 20,000 กว่าเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะตีอยู่ประมาณเนี้ยนี่นะเราก็ติด top เรียบร้อยว่ะ เรียกว่าตึงเครียด ต่อไป sup ใกล้เกิดพอดีเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองตี sup ใหญ่กันนะครับ ดูกันว่าตี sup ใหญ่ตียังไงกันเปิดมาเดี๋ยว
心的。
ผมเอาป๋อคม รอบ2แล้วกัน turn 2
琴音潺潺，
ฮิวนาลีก่อนนะครับอย่าลืม
轻伤缘情明弦，微影短歌。
ไอทีมนี้มันพลาดกันทุกคนนะครับไม่ต้องห่วง เบอร์กันได้ ผมไม่เบิ้ลเลยมานะผมเนี่ยถ้าเบิ้ลนะผมจะได้แบบน่าจะหลักหมื่นได้อะแต่มันไม่เบิ้ลนะ
不要被我的鼻音迷倒了哦。
เศร้าชะมัดเลย บันทึกไปเรื่อยๆฮะ ป๋อผมเริ่มกลางแล้วนะครับ ต้องกลางก่อนเพื่อเราจะได้บัฟมา
落风，
จริงๆกลางตั้งแต่แรกก็ได้นะฮะ
聆听海神的指引，琴音潺潺，轻伤
มาน้ำดึงเบิ้ลไหมโอ้โหไม่เบิ้ลอีกแล้ว เวดีกูด ไม่เป็นไรเราก็เอาตามแบบคนไม่เบิ้ลแล้วกันนะฮะ <laughs> เรียกว่าไม่มีเบิ้ลสักรอบเดียวเศร้าเศร้าสัสๆเศร้าเกิน จิ้มเฉินคาไว้นะครับ
话，我可是会很伤心的。
นี่เรามา buff มาแล้วฮะ buff ที่เป็น
缘情无限，
ไม่ใช่พลังงานมาแล้ว
归云短歌。
เอา ไปดึงถังเฉินเฉยเลย
琴音禅禅，轻伤无心。
มาน้ำผม ไม่เป็นไรรอบหน้าแล้วกัน โอ้ผมก็ลืมไปว่าโหมดนี้ skill 4มัน cooldown กลับมานะครับ
不要被我的笛音迷倒喽！
ยากเลยทีนี้
清闲。
ไม่เป็นไรเอาแก้ได้แก้ทันอยู่
琴音潺潺，
โอเคถังห้าวที่ออกไปนะครับ
轻伤无心。
นาลีเริ่มเปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะบันทึก ตุ้มๆกัน โอเคตอนนี้บันทึกไป6แล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่แรงนะรอบนี้ยังไม่แรงมาก
海神曲。
เพราะว่ามันยังเป็นปัญหาเรื่องของ
琴音潺潺，
ถังห้าวผมยัง stack ไม่เสร็จนะครับมันไม่เบิ้ลอ่ะ
轻伤无心。
เดี๋ยวผมลองระเบิดดูก่อน ไหมมันได้แค่500เองนะครับเดี๋ยวเราจะรอรอบ 2รอบ2จะแรงมากเดี๋ยวรอดูกัน
缘情无限，归云短歌。
คือเราต้องรีบสับให้ทันนะฮะ อ่ะตอนนี้เรา buff ครบทุกอย่างแล้ว นะมาแบบเต็มตัว
不要被我的笛音迷倒喽！
แม้ damage มันจาก500ที่ระเบิดเมื่อกี้มันแค่500ใช่ป่ะ
缘情无限，
อันนี้แค่บันทึกก็ไป1,000ละ
归云短震撼神曲。
นะครับ เพิ่มมา 500เลย เดี๋ยวเอาม้าน้ำดึงนะครับ บันทึก คาไว้นะครับ เบิ้ลนี้เราจะมีเกรดนะเห็นไหมเรามีเกรดครบ มาไป 2,600 แล้วฮะโอ้โหโคตรแรง
琴音潺潺，
ไป7นาทีสุดท้ายเดี๋ยวผมจะลองระเบิดดูตอนนี้บันทึก7แล้วเรียบร้อย8 9โอ้ยติดเขียวไหมโอ้ไม่ติดเขียวระเบิดตุ้ม ไปที่ 3,000 เดี๋ยวเราลองดูตอนจบครับได้เท่าไหร่ บึ๊บนี่ไป 9,900 นะฮะโอ้โหเรียกว่าแรงจัด มาแรงตอนปลายนะ <laughs> เรามันไม่เบิ้ลไงพอมันไม่เบิ้ลมันจะช้าเห็นไหมฮะ มันจะมาแรงตอนช่วง2ของถัง5มัน buff ไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะระเบิดแรงตอนเฉินบันทึกรอบแรกครับมันบันทึกจากรอบแรกมันเบา เอาเพราะว่า stack เราต่างๆยังไม่ครบนะครับถึงแม้บันทึกเรามามันประมาณ10แล้วว่าก็ตาม นะอันนี้จะหลังจากบันทึกเสร็จระเบิดรอบท้ายจะแรงกว่าเพราะว่า buff ทุกอย่างเราครบ ถังเฉินครบถังห้าวครบ เราบันทึกรอบต่อไปเนี่ยก็จะแรงแล้ว แล้วพอระเบิดทีก็อย่างเห็นนะครับมันแรงมาก โอเคก่อนจะไปตีค้อนะครับอย่าลืมที่จะเปลี่ยนเอาแขนกลับมาด้วยนะครับ แขนมาใส่เพราะว่าเป็นบอสตัวเดียวที่ผมบอกไปนะอันนี้ผมตีไว้ประมาณ 30,000 นะครับผมอาจจะตีไม่ถึงนะ 29,000 เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับว่าเราจะได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า damage หวังว่า มันจะเบิ้ลนะครับ
不要被我的笛音迷倒哦。
โอ้โหนาลีผมเปิดไม่ทันไม่เป็นไร โอเคมาเริ่มกันฮะ เอาเย่หัวฮิวนาลีนะครับอย่าลืม เล่นเหมือนเดิมเลยโหมดนี้นะครับเหมือนซับนั่นแหละ ไป มาครับฮิวเสร็จปุ๊บจิ้มป๋อ เบิ้ลไหมไม่เบิ้ล
不要被我的笛音迷倒了哦。
จะมีสักครั้งไหมที่ผม stream หรือไลฟ์ผมเนี่ยมันจะเบิ้ลนะครับ แหมเอ้ยเศร้าจริง อ่ะ ไฮโลนะครับ แล้วเราก็จะได้เกรดฟรี เราก็ฮิวนารีได้อีกรอบหนึ่งครับ เพราะถ้าเราฮิวนารีเราจะได้
欺骗我的话，
damage เพิ่มนะครับที่เป็น crit dam ให้กับทีม
我可是会很伤心的。
มันก็แรงนะครับ
不要被我的笛音迷倒了哦。
พยายามรีบให้ครบ แล้วก็ดึงเลย ปึ๊บเบิ้ลไหม
轻伤敌心，人情明显，
ไม่เบิ้ล อีกแล้ว ครับท่าน
微影短歌。
แล้วก็กลับมาจิ้มเฉินต่อ ลำดับประมาณนี้นะฮะ อันนี้บันทึกไป6เรียบร้อย นี่ใครที่มีหัว6ดาวนะครับมันก็จะบันทึกอย่างนี้แหละครับมันจะไม่ขาดช่วง
琴音潺潺，轻伤敌心。
โอเค ต่อไปผมจิ้มเฉินเลยนะครับ ไอ้ถังห้าเปิดเลยนะ
绿落风。
เปิดแล้วก็บึ้มเลยให้กับมาน้ำบึ้ม เบิ้ลไหมฟึบ วีเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเอาว่ะ โอเคเป็น10นะครับ แล้วก็ถังห้าวก็เปิด buff เลยทันที
人情明显，
ใช้ skill ที่1ไป
微影短歌。
แล้วก็ตีธรรมดานะครับ จากนั้นผมจะให้เฉินระเบิดละมันระเบิดเองอันนี้ ติดเขียวพอดีเลย อ่ะมันจะระเบิดแค่นี้แหละเพราะมันเพิ่งครบนะครับ200 <laughs> โคตรน้อย นี่เราก็ เฉินบันทึกนะครับ ถังห้าวตามไป ฮิวได้ไหม
琴音潺潺，
ฮิวได้นิดนึง
轻伤敌心。
มาน้ำมาดึงนะครับเราบันทึกนะ skill 2ก่อนแล้วก็ปล่อย auto ครับ บันทึกใหม่นี่ไป500ครับ damage มันจะเริ่มโดดเห็นไหมแล้วเราก็เปิดนาลีกระป๋อเลย บันทึก5แล้วจริงๆมันควรจะเปิดแต่แรกนะผมลืม เดี๋ยวมาน้ำยังไม่ดึงเนาะเราจะใช้ skill ที่ 2ก่อน
人情明显，镇海神曲，
1
聆听海神的指引。
2 นี่ผม auto บันทึกนี่แหละ โหไป 2,000 แล้วนะ8ตีธรรมดาติดเขียว จังหวะนี้เราจะตีธรรมดานะครับ
琴音潺潺，
ตอนนี้ติดเขียวอยู่เนาะ
绿
พอมาน้ำมันดึงแล้วตีธรรมดาดู damage นะ 2,500 ใช่ไหมปึ๊บตีธรรมดา ปึ้งโอ้โหไป 8,000 นะฮะโคตรแรง บันทึกต่อเลยนะครับนี่บันทึกต่อเลย แล้วก็จะได้มันระเบิดอีกรอบนึงครับรอบ2 ต่อไปเนี่ยจะแรงมาก
琴音潺轻伤敌心。
ไปต่อเนื่องครับต่อเนื่อง เบิ้ล บันทึกซ้ำครับ ตอนนี้มันไม่ติดเขียวใช่ไหม
人情明显，微影短歌。
พอมันจังหวะไม่ติดเขียวผมจะใช้ skill ที่2ก่อน บันทึกครับ
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
ปึ๊บ ถังห้าวตามปั้ม6
人情明显，
ผมจะระเบิดเลยนะ
微影短歌。
ดึงมาตีธรรมดา ตูมไป 20,000 ครับโอ้โห
清闲。
แรงจัด นะแรงไหมทุกคนโคตรแรงแต่ว่าผมมันทำได้แรงกว่านี้นะครับอาจจะ จังหวะของมันด้วยนะครับเมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงนิดเดียวแต่ก็โอเคเราได้ damage ที่โอเคอยู่นะครับที่รับได้
话，
ไม่แย่เกินไปนะครับ
我可是会很伤心的。
ผมจะระเบิดทันไหมรอบนี้ อยากระเบิดอีกรอบอ่ะ ขอระเบิดหน่อยเร็วเอื้อไม่ทันนะฮะ โอ้โหไป 23,000นะอันเก่าไป แรงกว่านี้เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ผม กำลังดีนะครับกำลังดี โอเคการเล่นก็จะประมาณนี้แหละ นะครับ คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วที่เหลือเทคนิคการเล่นแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันละนะครับเราจะเรียงลำดับของการตั้งยังไง ก็ลองปรับเปลี่ยนดูได้นะครับจริงๆเอาถัง5ขึ้นมาข้างบนได้นะครับแล้วก็เอาม้าน้ำขึ้น3ก็ได้นะครับก็อีกรูปแบบหนึ่งไปลองกันดู ส่วนเทคนิคประมาณนี้ครับที่เหลือเราจะไปปรับแต่งแก้ไขยังไงตามสภาพเลยนะครับคลิปนี้คงไม่มีแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับร้าน Stella Gold Plus รับเติมเกมถังซานก็อย่าลืมมาบอกมาจาก JAMESMER Studio ด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ